สวัสดีค่ะ ชาวห้องสมุดประชาชนจังหวัดน่านทุกท่าน กลับมาพบกันใน EP นี้เป็น EP ที่ 10 กันแล้วนะคะ ปลายหน้าหนาวอากาศร้อนและแสงแดดกำลังเพิ่มความสดใสให้ช่วงปิดเทอมของเด็กๆที่กำลังจะมาเยือน วันนี้ห้องสมุดถือโอกาสดี หยิบหนังสือมาเล่าเรื่องเป็นทางเลือกพักเบรกการเรียน ช่วงการปิดเทอมหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึง และก็ยังใกล้ถึงวันพระราชสมภพของพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวันที่ 2 เมษายนนี้ นอกจากจะเป็นวันพระราชสมภพแล้ว วันนี้ก็ยังถูกกำหนดให้เป็นวันรักการอ่าน เพื่อส่งเสริมการอ่านให้เด็กและเยาวชน เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อให้คนไทยได้รับการพัฒนาความสามารถในการอ่าน และการรู้หนังสืออย่างต่อเนื่องและทั่วถึง คณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเห็นชอบกำหนดให้วันนี้เป็นวันรักการอ่าน ในทุกๆวันที่ 2 เมษายนของทุกปี และหนังสือเล่มแรกที่หยิบยกมา คือเรื่องเยือนถิ่นอินเดียนแดง ซึ่งเป็นหนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อครั้งยังทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์ไว้เมื่อครั้งเสด็จไปเยือนประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อพ.ศ. 2535 ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ที่เป็นแหล่งรวมสรรพวิชาและเทคโนโลยีอันทันสมัย จนได้ชื่อว่าเป็นประเทศมหาอำนาจที่สำคัญของโลก ซึ่งแน่นอนว่าในพระราชนิพนธ์เล่มนี้ย่อมจะเต็มไปด้วยสาระประโยชน์และความรู้ต่างๆที่น่าสนใจมากมาย และด้วยพระปรีชาสามารถในการพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่าน ผู้อ่านจะได้รับความเพลิดเพลินเสมือนหนึ่งได้ตามเสด็จพระราชดำเนินไปกับพระองค์ด้วยตัวเองเลยทีเดียวค่ะ เรื่องถัดมาที่หยิบมาฝาก เป็นผลงานปลายปากกาของคมทวนคันธนู นักเขียนคุณภาพการันตีด้วยรางวัลกวีซีไรต์ นายขนมต้ม คนกล้านอกตำนาน โดยเนื้อเรื่องได้ผูกเรื่องให้นายขนมต้ม ซึ่งเกิดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พ่อแม่และพี่น้องถูกพม่าฆ่าตาย ต้องไปอยู่กับหลวงตาตั้งแต่เล็กและได้เรียนวิชามวยกับชายนิรนาม เรื่องราวของนายขนมต้มปรากฏครั้งแรกในพระราชพงศาวดารฉบับสมเด็จพระพนรัตน์วัดพระเชตุพน โดยมีเนื้อความถึงพระเจ้าอังวะณเมืองย่างกุ้ง จัดหาคนมวยมาเปรียบ มวยไทยชื่อนายขนมต้มสามารถเอาชนะคู่เปรียบได้ถึง 10 คน จนเป็นที่สรรเสริญว่า แท้จริงคนไทยนั้นมีฝีมือ มีพิษสงรอบตัว นับเป็นนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ที่อ่านแล้วได้อรรถรส นอกจากนี้ยังมีคำศัพท์โบราณที่ผู้เขียนได้มีคำแปลไว้เพื่อให้ผู้อ่านได้เข้าใจและเข้าถึงอรรถรสนั้นได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ เล่มสุดท้ายของ EP นี้ หยิบนวนิยายที่เป็นไฮไลท์ของคนเมืองน่านมาฝากกันค่ะ นั่นคือจินตนิยายสิเนหามนตาแห่งลานนา บทประพันธ์ของคุณบรรทูลล่ำซำ ประธานกิตติคุณธนาคารกสิกรไทย โดยกล่าวถึงน่านดินแดนในเทือกเขาลำเนาป่าพนาไพรที่ห่างไกล นอกจากชีวิตจะดำเนินไปในวิถีสงบ เยือกเย็นและเป็นสุขแล้ว ที่นั่นก็มีเรื่องราวของความรัก ความเสน่หาที่อิ่มเอิบใจ และการจากพรากที่ช้ำชอกใจจากอดีตกาลนานโพ้น แห่งภูคาลานา มนตาแห่งสิเนหาชักพาให้กลับมาที่เมืองน่าน เพื่อระลึกถึงรอยรักที่ยังไม่หักหายมาหลายชาติภพให้ได้มาพบรักกันใหม่ นอกจากเนื้อเรื่องเนื้อหาที่มีความน่าติดตามแล้ว ผู้ประพันธ์ยังระบุว่า นิยายเรื่องนี้สะท้อนความเป็นตัวตนของเขาหลังจากที่ได้สะสมและบ่มเพาะมาครบ 60 ปี นับว่าจินตนิยายเรื่องนี้ที่ผู้แต่งได้ถ่ายทอดจินตนาการเรื่องราวความรักและบรรยากาศลานาด้วยสำนวนภาษาอันละเมียดละไม โดยใช้ฉากเมืองน่าน เมืองที่เปี่ยมเสน่ห์แห่งศิลปวัฒนธรรมล้านนาตะวันออก โบราณสถานยังคงความงดงามแบบดั้งเดิม และสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่น่าหลงใหลที่ซ่อนเร้นตัวในหุบเขาดอยสูง พาให้หัวใจผู้อ่านให้ล่องลอยตามไปอย่างเพลิดเพลิน ผ่านไปแล้ว 3 เล่ม 3 รส พอหอมปากหอมคอกันนะคะ สามารถหาติดตามกันอ่านได้ที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดน่าน ทางห้องสมุดเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะมีความสุขกับหนังสือที่ท่านเลือก EP นี้ล่ำลากันแล้วค่ะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ